ฝากบอกแฟนๆนะคะ ไม่นับห้าสิบสามสองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปร้องเพลงให้คุณคุณฟังนะคะ นี่ก็คุณจิวนะคะ เจอกันนะคะที่ไลฟ์ของแลคตาซอยนะคะ ไปดูจากแชร์ของ เอ็น เจ แฟนคลับก็ได้นะคะ มาร่วมกันทำบุญมาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ มีเพลงอะไรที่คุณคิดถึงบ้าง เรามาลองดูว่า NewJiew จะเตรียมเพลงอะไรมาบ้างนะคะ ดูคุณจิ๋วนะคะ สุขภาพดีผมดกดำมากเลยค่ะ กินแลคตาซอยน่าเลยค่ะ
วันนี้ครับ อ่าการ บริจาค
See you รอชมแล้ว พีทพลพีทพล
คือวันนี้จะจะ
เออ
เออ ก็อย่างนี้เนี่ยแหละ
เออมีงานบ้างอ่ะ เออ
เออนะ ผมเขาดกดำไหมคะคุณ สุขภาพเขาดีมากเลย
มาก็คืออยากจะเชิญชวนทุกคนมาร่วมกันบริจาค
ดิฉันจะทำให้ดีที่สุดนะคะ การ ร้องเพลง
ภายใต้
Mass The Mask Singer ค่ะ
เออ
ดิฉันเอง
ก็คือหายใจยากมากค่ะ แล้วแบบเพลงเราต้องใช้พลังนะคะ คุณช่วยลุ้นไปกับดิฉันด้วยนะคะ
ถ้าเอ่อดิฉันเป็นลมระหว่างไลฟ์ไม่ต้องตกใจนะคะ ฝากร่วมทำบุญ
ไปเจอกันในไลฟ์แลคตาซอยบ๊ายบาย เจอกันนะคะ
อ๋อ
อีกไม่กี่นาทีนี้บ๊ายบายบ๊ายบาย